กราบสวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับ One Piece Bounty Rush นะครับ รับของกัน วันนี้ผมจะมาสุ่มน้องนะครับ ทุ่มสุดตัวในเพชรที่ผมมีใน ไอ ดี หลักนะครับ สามร้อยแปดสิบเก้า เม็ดครับ โอ้โห เดี๋ยว เหมือนจะมีกิจกรรมบัตรฟ้าให้สุ่มน้องฟรีอยู่นะ ต้องไปเล่นเกมนะ โอเค เดี๋ยวเราประเดิมก่อนนะครับ ห้า เม็ดครับ โอ้โห กดไปให้ทางตั้งตัว โอ้โห ครับเชฟขาแดงครับ จังหวะนี้ เริ่มรางไม่ดีก็รางไม่ดีก็ ไปครับ เริ่ม ห้าสิบ เพชรดีกว่าครับ กดเลยครับ โอ้โห ร้อนมาเลย <laughs> กูกดข้ามดีกว่ามั้งเนี่ย อือโอ้โห สี่ดาวไม่ออกสักตัวครับ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห ขอ legend มันก็ได้ สักตัวสองตัวนะพี่นะ อือหือ ไปต่อครับ อีกห้าสิบเพชร ยศชะอีโบ เรียบร้อยครับ โล้นมาเลยครับกดข้ามแม่งเลย โอ้โห สี่ดาวไม่ออก เฮ้ย ขอ legend สักตัว อะไรก็ได้ โคล่าก็ยังดี กดต่อ โอเค มีหวัง มีหวัง กดข้ามไปเรียบร้อยครับ โอ้โห สี่ดาวไม่มาครับ สามตาติด เฮ้ย ออกก่อน รหัสกูบั๊กไหมเนี่ย ทำไมน้องไม่มาน่ะ น้องไม่มาไม่พอนะ legend ไม่มาสักตัวเลยนะ เออกดไม่ทันสักตัว โอเค ยืนกลมเป็นกลุ่ม อือหือ โล้นมา โอ้โห เพโรน่านะครับ ไม่ใช่ legend ด้วย โอ้โห ตัวสเต็ปเน่าๆว่ากดต่อ โยชะอีโบะ นี่ โอ้โห สินยอมพิง เฮ้ย อะไรวะเนี่ยมัน
มันจ้าซะเหลือเกิน
ทำไมตู้มันนรกอย่างเงี้ย เฮ้ย ผมออกก่อน เดี๋ยวเราทำอะไรสักอย่าง เข้าไปใหม่ ชึบ โอ้โห หายใจไม่ทั่วท้อง กดเลยครับ อีกห้าสิบเมตร โอเคโถมาแล้ว มาแล้ว จังหวะนี้สมบัติทอง ธงแดง สิบสี่ จี อาร์ โอ้โห ลางๆ เห็นแววไม่ดีก็ โอ้โห ภูเขากูกดข้ามเลย โอ้ ทำไมมันกังอย่างเงี้ย ตู้มันอะไรวะเนี่ย ไปต่อ โอเค สมบัติทองครับ ผู้แดง โอ้โห โอ้โห สิบสี่เจีย เห็นแล้วท้อ กูท้อแล้ว โอ้ กดข้าม โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ ตู้เนี่ย สรุปได้เพโกน่ากับซินยอพิงอย่างกันหนึ่งตัวนะครับ ไอ ดี ของผม สามร้อยเมตร ได้แค่นั้นนะครับ
กูโดนเกลียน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 โอ้มันเกลียนกู
โอ้โห สามร้อยห้าสิบเมตรด้วย มันตู้อะไรวะเนี่ย เออสุ่มอีกห้าเม็ด โอเค ยืนเรียงสวย มีแวว มีแวว เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้กูท้อเลย เจออย่างนี้ โอ้โห กะหวังเอา legend นะ ไม่ได้สักตัวเลยครับ โอ้ แลกเอาเพชรไปเปิดต่อดีกว่ามั้งเนี่ย โอ้โห มีเก้าอัน โอเค เอาเพชรไปเปิดต่อดีกว่าครับ หมั่นไส้จริงๆว่ะ โอเค ยี่สิบเม็ดมา ชึบ โอ้โห ก็ยังไม่พอนะ เป็นสี่สิบเก้าเม็ดนะ โอเค งั้นก็ สงสัยต้องปิดคลิปแล้วครับ โอ้โห มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ ทำไมเรทนรกแบบเนี้ย เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น ดวงกุดที่สุดก็เอาตู้นี้สำหรับผมนะ โอ้สามร้อยเม็ด ผมไม่ได้กะเอาตัวมันเท่าไหร่หรอก แบบไม่ได้หวังอะนะ ได้ก็ดี แต่ว่า ให้มันออก legend มาบ้างอะเพราะผมอยากได้โรบินวาโนะนะ แล้วก็ลูฟี่บุกอย่างเงี้ย เอามาทำ sup ทำอะไร ผมก็ขาดอีกไม่กี่ตัวแล้วไง ก็เลยกะเปิดแบบไม่เสียดายเพชร โอ้โห สรุปได้ซินยอพิงกับเพโรน่านะ โอ้โห น่าเกลียดมากเลยอะ คือแบบ เป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมเปิดได้แบบโคตรเกลือขนาดเนี้ย โอ้โห เกม เหมือนกูโดนเกรียนอะ
โอ้มันเกลียนกู
โอ้โห <laughs> มีอีกเม็ดไหมเนี่ยเพชรเนี่ย โอ้ ไม่ไหวครับ โอ้โห คลิปนี้ แย่มากๆครับ เดี๋ยวก่อนตู้น้องจะออก ถ้าผมยังเปิดไม่ได้ ผมก็คงต้องเติมบัตรแดงนะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนอีกทีนะ เพราะควรจะมีไว้น้องค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ แต่โมเดลก็สวยในระดับหนึ่งครับ แต่เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยนิยมสำหรับคนไทยเท่าไหร่นะตัวนี้ แต่ตัวน้องเก่งครับ ก็เลยจะเปิดเอามานะ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอ้โห คลิปนี้เกลือจริงๆนะครับ บ๊ายบายครับผม จุ๊บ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 ครับ บ๊ายบายครับ